เรียกว่า เอ่อหลังคาสังกะสีนี่เกือบจะเข้ามาอยู่ในรถเลยอ่ะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ย เป็นพี่น้องเราที่ฉลาด แล้วก็มาอยู่ ไม่ต้องเช่าบ้านเนี่ย เอาเศษไม้มากั้นกั้นกั้นแล้วก็อยู่กัน นี่คือกรุงเทพนะ เดี๋ยวให้ดูนะเนี่ยเกือบเข้ามาในรถเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นิดเดียวเห็นไหมกิ่งไม้อันนี้ถ้าไม่คอยเก็บไว้เข้ารถไปแล้ว ต้องคอยเก็บเก็บนี่เห็นไหมคลองน้ำใสปิ้งเลย นี่หลังคาหลังคาโอ้โหโอ้โหโอ้โห เสียวเว้ยนี่นี่นี่ใบไม้เข้ามาในรถแล้ว อันนี้เอากล้องโผล่ไปไม่ได้เลยโดนโดนใบน้อยหนากินโดนใบมะขามกิน ดู นะบ้านลุกล้ำทางรถไฟ แล้วบ้านพวกนี้อยู่เย็นเป็นสุขครับข้างบนหลังคามีใบไม้ ทำเป็นฝ้าฝ้าภายนอกอย่างดี น่าอยู่มากฮะ ลุงใหญ่เมื่ออดีตโอ้โหโอ้โหใบไม้เข้ารถเลย เคย ซื้อบ้านแบบนี้มาครั้งหนึ่งหลังละห้าพันบาท ถ้าอยู่ไม่นานเท่าไหร่ก็ขายไปนี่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 โอ้โหเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ถ้ารถเอียง วูบวาบเนี่ย นิดเดียวจริงๆเลยห่างประมาณทัก ห่างจากขอบรถเนี่ยคืบเดียวอะ คืบเดียวจริงๆ ห่างคืบเดียวครับ เจ๊มีความสุขมาก ฮัลโหล how are you สบายดีไหมครับ เนี่ยเห็นไหมคนมาอยู่กันเยอะ ข้างบนก็มีสะพาน ข้างล่างก็มีถนน มาถึงแล้วสถานีอะไรปิ่นๆนั่นแหละ
รังสนิทวงศ์
สถานีจรัญสนิทวงศ์ อืมดูครับ นี่กรุงเทพนะครับ แล้วเดี๋ยวปราณบุรีให้ถ่ายให้ดูอีกที อันนี้กรุงเทพครับ กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์
เมืองฟ้าอมร
เมืองฟ้าอำไพเหรอ เจ๊บอกเมืองฟ้าอำไพ
เมืองฟ้าอมรของหนังของอมร
อ๋อเมืองฟ้าอมร ดูครับ เพื่อนอยู่ในรถไฟเดี๋ยวฝนตกเราก็ปิดแก๊สสะอาด มีรถเบนซ์ด้วยนะครับเห็นไหม ชาวสลัมไม่ธรรมดาขับเบนซ์ ขับเบนซ์
ขอไข่วอแหวน
เบนซ์ เบนซ์ข้างในก็มีถุงสำหรับไปขายเสื้อผ้านี่จรัญสนิทวงศ์ จรัญสนิทวงศ์ครับ ต่อไป นี่บ้านลุงใหญ่สุวิทย์วัดหนู
สุดคนไร้บ้านด้วย
อันนี้ลุงใหญ่ต้องการสื่อให้รู้ว่า เอ่อ พวกที่บุกรุก ที่รถไฟ ก็อยู่ได้อย่างสบายนะครับ หมายความว่า ในบ้านก็จัดห้องสวยๆติด air condition ก็ไม่ต้องเสียค่าเช่าไม่ต้องเสียค่าอะไรเขามาไล่ก็ไม่ไป เขาก็ไล่เป็นธรรมเนียมไปงั้นเองไม่มีใครไปสักที เหตุนี้มันก็เกิดขึ้นมาหลายสิบปีแล้ว เป็นอยู่อย่างเงี้ย ลุงใหญ่ก็ไม่ได้ว่าใครเพียงแต่เล่าให้เพื่อนๆฟัง ให้ดูว่าเออมันเป็นอย่างเงี้ยอพาร์ตเมนต์บางขุนนนท์ก็มี แถวนี้ ต่อไปถ้าเผื่อจะไล่เขาก็ต้องทำอพาร์ตเมนต์ให้เขาอยู่ เพราะไม่จะไปอยู่กันที่ไหน
เยอะเนาะ
เยอะเลยเนี่ยเต็มไปหมด อพาร์ตเมนต์นี่ก็ติดแอร์ทุกห้อง ไม่ติดแอร์ก็อยู่ไม่ได้ ก็เป็นสวน เป็นน้ำท่วม ที่แน่ๆคือน้ำท่วม แถวนี้น้ำจะท่วมน้ำขึ้นน้ำลง ถ้าน้ำลงก็ อยู่กันเดินกันได้น้ำท่วมก็ นั่ง จับเจ้า ไปไหนไม่ได้ ให้อยู่กัน น่าสนุกอะ โอ้ อ่ะตรวจตั๋วด้วย ตรวจตั๋ว อาหารลุงใหญ่
มาต้องจิ้มจิ้มนี่แล้วจิ้มนี่ไม่งั้นมันก็ จิ้มน้ำไม่ได้อยู่ดี มันต้องสองที จะให้ถ่ายอะไรถ่ายลุงใหญ่กินเหรอ กินกินอร่อยไปเปล่า <laughs> ลุงใหญ่พอแค่นี้ก่อนนั่งกินน่ะเดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่ stop
ใต้ใต้สะพานมีคนจอง อืมอืม หลังคาจะ นิดเดียว โผล่หน้าโดนปาด สะพานก็ เป็นสะพานลอย ซ้อนกันไปซ้อนกันมาไขว้ นี่คือเมืองเมืองหลวง ทางด้าน จรัญสนิทวงศ์ หรือที่มาทาง ตลิ่งชัน ลุงใหญ่ถ่ายให้ดูเฉพาะในเมืองหลวง เพราะว่านานๆลุงใหญ่จะมาสักที คราวนี้ว่าจะไม่มาแล้ว นี่ เมืองฟ้าอมรเนี่ย น้ำท่วม สลัมเยอะ นี่บ้านหลังสูงเนี่ยบ้านเพื่อนพ่อเพื่อนเพื่อนฟ้าเนี่ย น้องพ่อชวลิต บ้านสีชมพูหลังสูงเมื่อกี้ บ้านเฮียน้องพ่อชวลิต ที่นั่งมีเยอะก็เลือกกันครับคน มนุษย์ นี่ข้างบนบอกว่ากาญจนาภิเษก อืมบางแคบางบัวทองวิ่งอยู่ข้างบนนู่น ถ้าเกิดรถแน่นๆก็ไม่มีการเลือกที่นั่ง พอเจอปั๊บต้องรีบเอาหย่อนหย่อนก้นนั่งไว้ก่อน ในวันนี้รถหลวมไงไม่มีคน ใหญ่ ลุงใหญ่ถ้าถึงแล้วชุมทางตลิ่งชัน ชุมทางตลิ่งชันนี่ก็เดี๋ยวหาไปว่าเขาอีกทำ ถนนมุดใต้ดินด้วย แต่แต่ว่าปิดไว้ เนี่ยดู ปิดประตูไว้เลยมุดใต้ดินไม่ได้ใช้ ไม่รู้ข้างล่างเลี้ยงปลาหรือยัง ทำเยอะเลยนี่เห็นไหม มีนั่นด้วยบันไดเลื่อนเห็นไหม บันไดเลื่อนด้วยลงใต้ดินด้วย แต่ไม่ได้ใช้เลย นี่คือชุมทาง
ไม่ใช่ มันจะมันจะมันจะเชื่อมกับ เอ็ม อาร์ ที เดี๋ยวมันจะมาถึง
อ้อ
รถไฟใต้ดินมันยังมาไม่ครบ
อ้อรถไฟใต้ดินเหรอ อ๋อนี่รถไฟใต้ดินเหรอ
เออ
ไม่ใช่อุโมงค์เดินลอดเหรอ
โนจ้า
อ้าวชิบหายสิ สวยโดนเจเบรก เบรกกันเอง เดี๋ยว ให้คนคอมเมนต์ก็เบรกกันมั่ง เพราะว่าลุงใหญ่ชอบให้คนคอมเมนต์ด่าลุงใหญ่ว่าโง่ เพราะลุงใหญ่โง่จริงๆ พูดไปเรื่อย ไม่มีข้อมูลก็พูดไป พูดไปตามภาษา คนไม่มีอะไรทำ นะไม่มีอะไรทำก็พูดไปเรื่อย เราขายตัวตนของเรา ขายความจริงทุกสิ่งทุกอย่าง โง่บ้างฉลาดบ้างก็อย่าว่ากัน หรือจะว่าก็ว่าไป ว่าเท่าไหร่ลุงใหญ่ก็ไม่สนใจแล้วครับ หรือบางทีลุงใหญ่ก็สนใจแต่ลุงใหญ่ไม่โต้ตอบ เรื่องโต้ตอบอย่าหวังไม่มีทางจากลุงใหญ่เพราะไม่รู้จัก โอ้ มีถนนสูง ลุงใหญ่จะถ่ายให้ดูสักสิบนาทีช่วง ช่วงเนี้ยแล้วลุงใหญ่ยังกินไม่เสร็จเลยเนี่ย เห็นไหม ลำบากมากกินไปถ่ายไป เดี๋ยวกินให้เสร็จก่อนนะ เดี๋ยว เอ่อโอเลี้ยงผ่านมาจะได้กินโอเลี้ยงสักถ้วยหนึ่ง เพราะว่าเมื่อกี้นี้ ซื้อกาแฟมาเจ๊กินหมดเลยกินแล้วไม่พูดด้วย เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวปิดกล้องพูดไม่หยุดไปดู พูดไม่หยุดอยู่แล้ว ลมเย็นๆหน้าร้อนมันทรมาน เห็นไหมประเทศไทยเจริญ มีถนนลอยฟ้าดู
ฝนมาเยอะ
เออเจริญไม่มีฝนมาด้วย ใบไม้เขียวๆแถวนี้ก็ปลูกผักได้แล้ว มาจากเมืองจีนนี่ มีดินมีไม้เขียวๆปลูกปลูกผักขาย บาย ลุงใหญ่ว่านะชีวิตถ้าไม่เหงาที่อย่างก็มีความสุขได้ ส่วนมากมองเห็นคนมันเหงาอะ อยู่บ้านก็เหงา เหงาอย่างมีโรคมีโรคประจำตัวอีกอย่าง ถ้าเป็นโรคคนอื่นไม่เป็นไรถ้าเป็นโรคประจำตัวเมื่อไหร่ ก็มีความทุกข์ แต่เจ๊เขาไม่ทุกข์นะ เจ๊เขาจะเริ่มจะมีโรคประจำตัวแล้วแต่เขาไม่ทุกข์ไม่รู้โรคอะไรไม่บอก บอก ท่านแน่เจ๊บอกโลกอะไรนะ
พิการรัก
พิการแม่มึงไงกูก็รักมึงออก เต็มหัวใจเดี๋ยวกูให้ไปเก็บของเก่ายายคนนี้ซะเดียวมั้งเนี่ย ให้เมียทรพี หาว่าเป็นโรคพิการรักช้าช้ามาซีรอน เป็นเมียลุงใหญ่ไม่มีพิการรัก มีแต่รักล้นปีนี่เป็นหนี้ผมเท่าไหร่บอกมา
สองพันห้า
การลืม แล้วลูกเป็นหนี้เท่าไหร่
สามพันหกห้าสิบ
สามพันแปดห้าสิบ
เอาละ ลดราคาเรื่องกันไม่ได้
ไม่ได้แล้วลดไม่ได้พวกนี้มันพวกกินอาหารมื้อละสามร้อยอย่าไปลดให้มันนะโทรศัพท์เครื่องละสามหมื่นสาม ลุงใหญ่ใช้โทรศัพท์ด้วยนะทำงานด้วยนะเครื่องไม่ถึงหมื่น
ยายเดี๋ยวจะซื้อเครื่องละสี่หมื่นแล้ว
ถ้าซื้อเครื่องละสี่หมื่นคนนี้ไม่ให้ยืมตังค์เลย ขอยืมตังค์ไม่ให้ยืม นี่เมื่อไหร่จะใช้นี่สัญญาหน้ากล้อง
มีเมื่อไหร่ก็ใช้เมื่อนั้น
อ้าวอย่างนี้ไม่ขำแล้ว ตอนยืมมาง่ายตอนจะใช้นี่ยากจัง เป็นนี้ไป โอเคครับเอาแค่นี้พอโอ้โหร่มรื่นไว้ตรงนี้ ดูดิเสาอะไรใหญ่อย่างนี้ ร่มรื่นนะ ลมเย็นแล้วเดี๋ยวยายขออนุญาต กินนี่นี่ก่อน ไลค์กดแชร์ไม่แน่วันตัวเดินคุยลุยไทยโดยใหญ่แค่นี้ อย่าลืมกดติดตามตัวแดงๆใต้คลิป กดเลย กดเลย กดเลยกดเลยกดเลย